แตกใครมาวะนี่ไอ้เหี้ยว้าววายไปโดนกูล็อก กล้องนี้ภาพมันก็ใหญ่ใหญ่เนาะบังหน้ากูซะเหลือเกินมองไม่เห็นอะไรเลย เนี่ยกล้องตัวจริง อันนี้กล้องเนี่ยได้จอกล้องโน้ตบุ๊กถ่ายซะด้วยเฮ้ยเหี้ยแบบมาหานานจังวะ แต่ว่าจะไม่ใจร้อนแล้วนะเนี่ยเออลืมบอกว่าทำไมต้อง มาในสภาพแบบนี้เพราะว่า ผมจะไปฝึกงานอยู่กันยงอยู่สมุทรปราการนะ เดินทางวันศุกร์เนี่ยวันนี้วันวันวันพุธถ้าคลิปนี้ออกไปก็น่าจะน่าจะเลยวันศุกร์ไปแล้วอ่ะ ไม่เคยมองไม่ได้มองกล้องเอา ไอ้พวกกูคุยกับคนดูแม่ง พาเรามา กูเปิดไมค์เกมเขาได้ยินเสียงกูพูดไหมเนี่ย เออตอนนี้กับเกม Rainbow Six Siege ซึ่งถ้าคุณเคยเล่นดูเอาก็รู้นะมันเกมอะไร อันนี้เลือกแมปเอาอ่ะตัวบุกตัวไหนดีวะ ผมเล่นถนัดตัวเนี้ยตัวนี้ก็แล้วกันคนญี่ปุ่นเนี่ย ปืนปืนหลักเอาเป็นมันว่าอะไรวะ ไทเปอร์เก้าแปดเก้า กูอ่านไม่ออกหรอก เอาทำไมกูไม่เลือก มันไปฝึกงานโปรแกรมประการไปนู่นผมไปอยู่หอหอที่ฝึกงานเขาเตรียมไว้ให้ ของ เออคือเขาเตรียมไว้ให้กูบอกชื่อไปแล้วจะบอกทำทำไม กูเงียบทำไมวะเนี่ยกูไม่เล่าต่อเออไปอยู่นู่นผมกลัวแบบไปแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปอ่ะ กลัวถ่ายคลิปแบบวาไรตี้แบบที่ผมทำมากลัวแบบถ่ายไม่ได้ เพราะว่าอยู่หอเนาะเดี๋ยวรบกวนคนข้ามห้องเขาที่ว่าในช่วงที่ผมไปฝึกงานผมอาจจะลงคลิปแบบ แบบเนี้ยคลิปเล่นเกมเนี่ยบ่อยหน่อยเพราะจะได้สลับสลับกันไป มึงกูทำมือมันเป็นแรปเปอร์ด้วยไปเนี่ย โหลดนานเอา เอา อ๋อ อ๋อมีแบบไอตัวเนี้ย คอนเนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกคือเกมนี้ตั้งเป็นภาษาไทยได้เออรู้บอกเนาะช่วงนี้ช่วงใหม่ช่วงโอสามเมตรเกม คือกูก็สร้างช่วงใหม่มาเรื่อยๆแล้วกูก็ลืมช่วงเก่าไปแล้วอย่างไอโอสามเมตรเมนูเจ็ดกูก็ลืมไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ยังเออกูจะทำใหม่ตอนอยู่สมุทรปราการเลยก็แล้วกัน เพราะว่าแหมเด็กหอนะประหยัดซื้อของจากเซเว่นมาทำแดก กูก็ยังทำมือเป็นแรปเปอร์เหมือนเดิมวันนี้ฮาร์ดดิสก์มึงเสียไงมันโหลดนานจังวะเสียเพราะอะไรไปแตกแต่นะกูใช้ไมค์ตัวนี้ ไมค์ของหูฟัง ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ไมค์โบย่าตัว wireless ใช้ตัวนั้นเสียงแม่งเก็บรอบห้องเลยตัวนี้มันจะเก็บตัดเสียงได้
We need to locate a bomb.
ถ้าใครไม่เคยเล่นจะรู้นะครับเอ้ยใครไม่เคยเล่นผมจะบอกให้คนที่ไม่เคยเล่นก็แล้วกัน คือฝ่ายบุกเริ่มมาจะให้เป็นโดรนก่อน เสร็จแล้วให้หนึ่งหนึ่งนาทีมั้ง หนึ่งนาทีก็สี่สิบวิแหละ
Be advised your drone has located a bomb.
ให้หา น่าจะแบบนี้หาระเบิด ไปมากูเปิดไมค์ไปชิบหายเลยเนี่ย
Drone has located a bomb.
ไม่ได้เปิดไมค์ไว้ใช่ไหม เออไม่ได้เปิดไว้ ใครปาเครื่องนั้นไว้วะ โอ้นี่นี่นี่มีตัวนึงตรงนี้โอ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็นไม่เห็นโอ้โอ้ไม่ได้แดงกูหรอกไอ้สัตว์
Insertion in ten seconds. Five seconds to go.
หลังบ้าน
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
คือมันจะบอกได้จุดเกิดตรงไหน ไต่กำแพง กูต้องบอกทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย หน้าตานี้น่าจะเข้าได้เว้ยแต่มันเข้าไม่ได้ ต้องเงียบๆไว้ก่อน อ้าวว่าไปไม่ได้ เป็นสองกูจากตรงนั้นซะเลยเว้ย ยิงปล่อยโดรนไปก่อน เกียร์กดตัวไหนวะเลขหก
Drone activated.
สองไปปั๊บดึงไม่เอาเฮียล่วง สัตว์จะไปพูดคำหยาบแน่ๆ แต่เราก็เราอยู่ข้างนอกอ๋อตัวนี้มี มีโดนแดกไปแล้ว มึงโล่สองตัวเลยนี่หว่า ตัวอยู่กับเพื่อน โอ้นี่นี่นี่
这边有两个。
นี่ตัวนี้มีตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ mark ไปนี่นี่เดี๋ยวเบิ้ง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 อ้าว mark ไม่ได้อ้าว เพื่อน
So the first time to things left.
กูก็ไปไปช่วย เขา อ้าไอ้เหี้ยกูล่วง
You must recover the defuser.
ควายจริงเลยกูรอบแรกมากูล่วงตึกตายไอ้ล่วงบ้าน เพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
Go. Here. Go.
เฮ้ย แม่งหนีไป แล้ว
You lose.
กูจะตายหาแล้วเนี่ยมึงมาช่วยกูดิ มาดิมาดิ เออเออเออมา กูเหลือเหลือยี่สิบ ไม่น่าเลยกูข้างนอกข้างในมีปะ แตก ปาแฟนเข้าไป ไม่โดนใครเลยขอบคุณมาก ก็ยังมีอีกอยู่ ปึ๊บ โอ้โดนเจ้าของ นี่ยิงทะลุอ้า
Friendly, last operator standing.
เวอร์ อ๋ออ๋อมันเป็นกาแฟปูนยิงมันไม่ทะลุนี่หว่า ไม่เคยเห็นตัวเองในในจอเลย อ้าวอ้าวไอ้นั่นยังอยู่เว้ย เหลือกล้องอยู่สองตัว นี่มาอยู่ข้างในเพื่อนอยู่นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในไป มันเปลี่ยนได้ไหม ไม่ ทำไมเป็นอย่างนี้วะคีย์บอร์ด อ้าวตายห่า
Four eliminated all friendlies.
รอบแรกมันกูตัวแพ้เลยเว้ย โอ้ยแล้วกูหลังหงายซะ อ่ารอบสองเนี่ยเป็นแอคแท็กอยู่จะเล่นกันสี่รอบ เอา ไม่อยากเกิดตรงนี้เกิดไกลๆว่ะ เอาตัวเดิมละ เป็นตัวนี้ดีกว่านี่ ตัวโกงเลย มันจะมันจะกั้นโล่ไว้ตรงปืนได้ เวลา เรียกว่าแซมแรมแซมแรมข้างข้างไอ้ข้างประตูอะประตูศัตรูจะยิงมาโดนกระจก เอาตัวนี้แล้วกัน ระเบิดมีอะไรบ้างมีแฟลชเอาแฟลชดีกว่า อ่ะเอา ถือว่าเกมนี้ตัวละครแต่ละตัวจะปิดหน้า ส่วนมากจะปิดหน้าเปิดหน้ามีไม่กี่ตัว ใส่หัวทำไมบ่อยจังวะ
Need to use your drone to locate a bomb.
ไป ก็เกิดเกิดมาซะนอกเลยอ่ะจำไม่ได้ ด่าไม่ได้กูเลือกเอง นี่
Your drone has found a bomb.
โอ้ย โอ้ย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 ติดติดติดปั๊บแหมเอ้ยไม่เห็นอีกควายไว้ มาศัตรูได้เนี่ย เนี่ย นี่มีตัวหนึ่ง ตั้งอะไรไว้ไหม
Ten seconds. Be advised your drone has located a bomb.
ไม่ได้ตั้ง เพื่อที่จุด B แล้ว
Five seconds before insertion.
หลบ อ้าว
Proceed to bomb's location and defuse it.
ตกใจหมด ไปชิวไปก่อน นี้มีตัวหนึ่ง จำได้ แตกไอ้ควายโอ้ ว่าแล้วมันต้องมีอ่ะ ไม่ใช่ไอ้ตัวที่มันยิงกูหรือเปล่าวะ รอบที่แล้วอะ ดูที่กูอยู่ตรงไหนตรงนั้น ก็ไม่อยากพูดคำหยาบเลยผมอยู่ตรงไหนอ่าพูดอย่างนี้ถึงจะดี มีมีตัวดักไหม ไม่มี ตรงนี้ตรงเดียวโอเค ที่จริงผมก็ไม่ได้เป็นคนเล่นเกมเก่งไง แต่มันเล็งช้าวะ ตัวนี้มีเฮ้ยควายถูกกูยิงตาย ตรงนี้ไม่มี เรามาเช็คข้างบน ตรงนี้ทางออกไม่มีอะไร อ่านี่ไง อยู่ในนี้แน่นอน มีไหม มีไง โล่งโจ้งเลย เออเออเออนี่ปั๊บ ข้างในมีตัวหนึ่ง ใครมาวะนี่ไอ้เหี้ย อืม ดีนะกูได้ยิน ข้างล่างมีไหมวะเช็คก่อน เออ กูไปดักมุมวะ เช็คตรงนี้ก่อน เออไม่มี เนี่ย ตรงนี้ว่าง ตรงนี้แอดไหนไม่มี
You have dropped the defuser. One friendly operator remaining.
เมื่อกี้เสียป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่มี กูหลอนไปเอง เอ๊บ กระโดดทำไมวะ อ่านี่โล่ง ไม่ใช่แม่งอยู่ตรงกูวะ <laughs> อยู่ดิ เดี๋ยวมาล่อหลังกูซะ เอ๊บ โอเคโล่ง กลับได้ ถึงจะโล่งแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยเว้ย เช็คขวา เก็บ เอ้ามึงสังเกตเหรือกูคนเดียวดีกว่า นี่ไง
Fifteen seconds.
ตายเลยสองตัว
Ten seconds remaining.
One more, go.
โอ้ยบอกให้กูไปวะ
Five seconds.
โอ้ยคือคุยเอ้ยกูตกใจ หมด
All friendlies have been eliminated.
หลังพี่
เอา เฮ้ยมีคนไทยเล่นด้วยดีหว่า ใช่ไหมเมื่อกี้ เหี้ยเดี๋ยวเลยสุดท้ายตายคนสุดท้าย เอาไปฝ่ายป้องกันนะวะเนี่ย ฝ่ายป้องกันแต่เลือกได้จุดเดียวจุดเกิดผมเล่นจุดเดียวก็แล้วกันจำชื่อมันไม่ได้มันจะจำไม่ได้กูอ่านไม่ออกเอาเป็นปืนพกธรรมดา อูซีแม่งเล็งมันคุมยากนี่เลเซอร์ไปเลเซอร์ใจแม่งมันไปเลยเดี๋ยวรีบไปไหนวะใส่เก็บเอฟไม่ทันโอ้ยมันไม่ได้ไปสองแล้วไปทีมเราไม่ได้อยู่เหี้ยจริงๆเลยไฟป้องกันมันง่ายไฟบุกมันยากใครว่าวะมันคุยกับฝีมือเล่นเถอะเป็นสไตล์กูอะสไตล์ผมผมว่านะใครคลิปที่ไรกูต้องบ่นทุกทีไม่เกี่ยวกับเรื่องกูก็บ่นเอ๊ะไม่เกี่ยวกับคลิปก่อนเอากดผิดปุ่มโทษคอนเทนต์หาตังไปกลางก่อเหล็กไว้ตรงกำแพงอ่อนนะครับมันจะช่วยกันกระสุนได้ไอตัวนี้มันแข็งอยู่ยิงหลายนัดกว่าจะพังมันจะเบิดทิ้งทำไมวะอ๋อสองจุดตรงนี้เรากันไม้ไว้เออ
Ten seconds remaining.
ปล่อยโดรนเอาไว้ตรงฐานสักตัวหนึ่งตัวนี้มันปล่อยโดรนได้สอง ตัว
Five seconds to insertion.
โอเคตรงนี้แหละนี่ อะไรอ่ะ
Bomb location secure.
อ๋อชิวโอ้มีชิวด้วยเว้ยซุ่มเจอเพื่อนเราหรือเปล่าว่าเดินอยู่เนี่ยนี่ดูตัวเองดิโอ้แม่หลอกไม่คนบังคับเลยดีกว่าผ่านขาได้ด้วยตกใจหมดไปกูจะกดอะไรวะชั้นล่างเออนี่นี่นี่อยู่นี่นี่ตัวนึงเนี่ยว้าววายไปโดนกูหรอก
Op four has located a bomb. You know what to do.
กดอะไรเนี่ย เออ
Op four has located a bomb.
เออรู้เกี้ยง มีอะไร ตรงนี้มีตรงนี้มี ตรงนี้มีนั่นไงกูว่าแล้ว ไม่ตาย ปุ๊บไม่เข้า เห็นไหม จอมีตัวซุ่ม เฮ้ยนี่นี่นี่มาตรงนี้ตัวนึง ว้าว อาจจะระเบิด ทำอะไรกูเนี่ย เหี้ยไม่ได้ไปเดินไปรับศูนย์อยู่
Friendly, last operator standing.
โอ้ยมีสามตัวเลยนี่หว่า แพ้อีกแล้ว
All friendlies were eliminated. Mission failure.
คือว่า ฉลองช่องแรกนะเอ้ยไม่ใช่ช่องช่วงแรกนะ ช่วงแรกที่ทำเกี่ยวกับเกมมาแพ้โชว์เลย สามรอบติดแล้ว อ้าวแพ้ อ้าวที่หนึ่งครับโอ้อย่างนั้นกูก็ได้ที่หนึ่งแล้ววะ โอ้เดี๋ยว ที่หนึ่งอะครับเดี๋ยวโอ้โหที่หนึ่งครับเป็นไงครับเป็นไงครับกูกูกูจะรู้ว่าเก้าอี้เนี่ย แม่ก็ช่วงแรกก็ ที่หนึ่งครับที่หนึ่งแต่แพ้ <laughs> ก็ไปละเจอกันสมุทรปราการ you know เออก็จะกดติดตามช่องโอสามเมตรด้วยนะครับก็อย่าลืมถูกใจเพจโอสามเมตรด้วยนะจะเจอ เฮ้กดหยุดตรงไหนวะ แอนติเนตเก้าใช่ไหม